โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ ก็เดี๋ยวพี่เขาบอกมาว่าขอวิธีการตัดเส้นจากรูปภาพโดยใช้ปลั๊กอินตัวนี้นะครับ ปลั๊กอินตัวนี้เรามีมานานแล้วล่ะนะครับ ก็ บางคนอาจจะไม่เข้าใจฟังก์ชันเนาะก็เดี๋ยวมาอธิบายให้ให้ฟังนะครับ ก็เบื้องต้นเนี่ยเข้ามาที่ บี จี Remove เนาะเอารูปภาพที่เราถ่ายรูปหรือสแกนนะครับ เข้ามาตัดพื้นหลัง เนาะแล้วก็ดาวน์โหลดออกไปนะครับที่สีฟ้านี้นะครับ หลังจากดาวน์โหลดออกมาแล้วนะครับ ให้มาที่โปรแกรมนะครับ มาที่โปรแกรมเนาะแล้วก็ทำการกด import ไฟล์เข้านะครับ โดยการกด Ctrl บวก I เนาะ Ctrl บวก I นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้ามานะครับ แล้วมันจะมีลูกศรขึ้นมาแบบนี้ให้เลือกตำแหน่งวางเนาะ หลังจากที่วางแล้วนะครับ ก็จะได้รูปภาพเข้ามาแบบนี้เนาะกลับหัวกลับหางมันซะนะครับ อืม แล้วทีนี้เรามาลากไม้บรรทัดดู ว่าตรงหรือยังครับ ดูจากตรงนี้นะครับ อาจจะยังไม่ตรงดีเนาะ อาจจะต้องหมุนซ้ายสักนิดนึงนะครับอ่าใช้ปลั๊กอินหมุนนะครับแล้วหมุนซ้ายปลั๊กอินเนาะ อ่ะก็ประมาณนี้ได้ในระดับหนึ่งเนาะ ก็ทำการหลังจากที่เซตให้มันตรงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการกดที่แปลงภาพครับ คลิกที่รูปภาพก่อนหนึ่งครั้งนะครับ แล้วกดที่แปลงภาพครับ มันจะเป็นการปรับให้เหลือคอนทราสต์ลบร้อยเนาะ หลังจากที่กดแปลงเสร็จแล้วนะครับ ให้กดที่ Chart Bitmap ตรงนี้ Shade Bitmap ตรงนี้นะครับ คลิกเลย นะครับ แล้วก็ Quick Shade Quick Chart ตรงนี้นะครับ Quick Chart ตรงนี้ พอเราคลิกเสร็จปุ๊บเนี่ย ตรงนี้เนี่ยเราได้เส้นแล้วนะ ให้เราทำการลากออกมาเลย อ่ะแล้วลบรูปภาพทิ้งไปเนาะ เอามาวางนะครับทำการปิดสี นะครับ เติมสีเส้นคลิกขวา นะครับ เราก็จะได้เส้นที่เป็น ในการดราฟของเราละนะครับ ทีนี้ใครจะตัดแต่งยังไงก็แล้วแต่เนาะ ในส่วนตัวของผมเนี่ย การตัดภาพแบบนี้ผมบอกว่า ต้องบอกว่ามัน มันไม่ร้อยหรอกนะครับ จะให้มัน เสถียรเท่ากันเนี่ย อาจจะต้องตัดครึ่งเลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนาะ ผมก็จะเลือกเอาฝั่งฝั่ง เอาฝั่งซ้ายออกนะครับ ผมจะเอาฝั่งขวา นะครับ ก็ใช้มีดตัด ตัดทิ้งมันไปซะนะครับ แล้วก็ทำการ กด เส้น จะกลับหรือจะแปลงก่อนก็ได้นะ ส่วนตัวผมเนี่ยผมว่าผมจะไม่เอาเข้าทรงแบบนี้นะครับ อาจจะรัดแค่ตรงช่วงปีกเนาะ เดี๋ยวผมจะตัดโหนดสักหน่อยนะครับ แปลงโหนดสักนิดหนึ่งให้มันดูโค้งสวย ครับ ประมาณนี้ อ่าประมาณนี้เนาะไม่ไม่ได้เข้าเข้าทรงซะทั้งหมดนะครับอาจจะใช้ประมาณนี้เนาะ อ่ะก็ทำการกลับได้เลยนะครับทีนี้หลังจากเซตอะไรเรียบร้อยแล้วก็กลับ อ่ะเราจะได้ปริยาวุธซึ่งเราจะรัดตรงขาตรงปีกเนาะแต่ตรงด้านบนเนี่ยเราเราเอาเข้าประมาณนี้ ไม่ได้เอาเข้าตามทรงซะทั้งหมดเนาะ ก็ทำการรวมจอย กลับเส้นเสร็จแล้วก็กลับเส้นซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายเสร็จแล้วก็จอยโหนดครับเราก็จะได้เส้นแกนตัวรัดพระเป็นแบบนี้ลักษณะนี้แล้วนะครับ ก็ในส่วนของคายที่สแกนเข้ามาก็ลดสัก ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม ก็กำลังดีนะครับ ผมอาจจะลดสัก เหลือห้านะครับแล้วก็อันนี้เหลือสัก ผมจะให้มันบีบหน่อย สอง ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ได้แกนของเราแล้ว เนาะก็วางให้มันได้กึ่งกลางนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการเปิดเส้นได้เลยนะครับก็ในส่วนปลั๊กอินเนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่ ศูนย์จุดแปด ถึง สองจุดห้า เนาะใครจะเปิดเลยก็เปิดได้ เปิดออกไปแบบนี้เลยก็ได้นะครับแต่ในส่วนตัวของผมเนี่ย ตัวผมผมคิดว่าผมจะเปิดช่องทีละตัวนะครับก็ผมจะขยายออก contour โดยการใช้ contour ออกนะครับที่ปลั๊กอินนะครับกำหนดค่า contour ออกไปเนาะ ผมจะใช้เป็นหนึ่งมิลนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการตัด อีกทีนึง นะเดี๋ยวผมจะ contour ไปอีกทีนึงก่อนครับอีก ศูนย์จุดแปด คลิก contour ออกไปแล้วไม่ต้องไม่ต้องเบรกเส้นเนาะกดคลิกด้านนอกหนึ่งครั้งแล้วก็ใช้งานต่อได้เลยอ่ะ สองจุดห้า เส้นตัดจบนะครับในส่วนตรงนี้เดี๋ยวผมจะปรับนะครับผมจะไม่ใช้ตามทรงแบบนี้ แล้วก็จะทำการปรับ จะดึงขึ้นไปสักนิดนึงนะครับ เราดูว่าถ้าเราทำทรงนี้ ตรงนี้น้ำยาเราจะเดินเข้าเต็มไหมถ้าเราไม่มั่นใจว่าน้ำยาเดินเข้าเต็มไหมเราก็ปรับทรงตั้งแต่ตรงแกนเลยนะครับ ตั้งแต่ตรงบล็อกเลย เนาะ ตัดออกไป เพราะว่า ถ้าทำตามร่องอย่างเงี้ยบางทีมันเข้าเขาเรียกอะไรอะ น้ำยาเข้าไม่สุด บางคนเดินน้ำยาเข้าไม่สุดเนาะ ทรงแบบนี้ครับ อ่าก็จะได้ลักษณะของแกนตัวฝากดก็ประมาณนี้ครับ ยกขึ้นมาสักหน่อยก็ได้ นะครับ ให้มันดู มีมิตินิดนึง โอเค ถ้าเราลักษณะประมาณนี้สวยไหมอลองดูนะครับถ้าชอบสวยประมาณนี้ก็ก็ก็จอยได้เลยรวมได้เลยเนาะรวมโหนดได้เลยนะครับ อันจอย จอยโหนด ครับจอยโหนดเสร็จแล้วก็ contour ออกไปอีกนะครับ contour ของตัวปลั๊กอินนี้เหมือนกันนะครับ contour ออกไปอีก ศูนย์จุดแปด เนาะคลิก contour เสร็จแล้วไม่ต้องเบรกเส้นไม่ต้องทำอะไรเลยเนาะก็คลิกด้านนอกได้เลยนะครับไวขึ้นเนาะ นะแล้วก็ใส่ สองจุดห้า นะครับนะสวยไหมเป็นทรงนี้โอเคไหมถ้าทรงนี้ครับ แล้วก็เอาหูบัวมาใส่เนาะ เอาหูบัวหูบัวหูบัวอยู่ไหน หูบัวเบอร์สี่ครับ ออกมาแล้วก็ทำการคลิกขวานะครับ revert to object เนาะ แล้วก็ทำการ กดปิดสี นะครับแล้วก็ทำการเบรกนะครับเพราะว่าเราทำการ combine มันไว้อยู่เนาะ มาดูซิลากคุมนะครับจัดกลางแนวตั้งเนาะ จัดกลางเสร็จแล้วก็จิ้มที่เส้นหูบัวนะครับแล้วจิ้มที่ตัวที่เรา เส้นด้านนอกตัดจบนะครับให้ทำการกดที่รวมหูบวกเปิดแกน อ่าเท่านี้เราก็จะได้งานพญาครุฑละ วงรอยพญาครุฑง่ายๆเลยเนาะ นะฮะ ก็ลักษณะประมาณนี้นะครับแล้วก็กดสร้างบล็อกขึ้นมานะครับก็ลากคุมบล็อกกดแยกกรุ๊ปนะครับแล้วหยิบไปใส่ นะเอารูลมไปใส่ วางไว้ก่อนเนาะ เปลี่ยนขนาดให้เป็น สองจุดห้า นะครับ สองจุดห้า โอเค นะครับแล้วก็ไปวาง สองจุดห้า โอเค เอาไปวาง ยังไม่ต้องไปเล็งอะไรมากมายลากคุมเลยแล้วก็จัดการแนวตั้งนะครับทุกอย่างมันจะวิ่งเข้า center เข้าหากันนะครับแล้วก็ค่อยมากดลูกศรเลื่อนขึ้น ปรับให้มัน อยู่ตรงลักษณะประมาณนี้ นะครับ โอเคไหม นะครับ เนาะก็เท่านี้เองนะครับแล้วก็ในส่วนตรงนี้ก็กดชิปค้างไว้ดึงเข้า ง่ายๆนะครับกราฟองค์ลอย แค่นี้เองนะครับก็สำหรับผมก็มีแนะนำในส่วนของตัวปลั๊กอินเพียงเท่านี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อน นะครับสวัสดีครับ